วันใด คงจะยิ่งใหญ่ ทุกอย่าง อสรพิษ ตัวร้าย มันขดอยู่ใต้ บัลลังก์
ข้าราชการทหารกล้า อยู่กับราชา รับใช้ อยู่นอกทำเนียบละเบียบวินัย บางครั้งเลวไหลแพงลาง ผมเป็นคนดีไม่เหลือเด่น ชอบทำตัวเด่นอยากดัง
ตัวข้าพเจ้าเอง มีนามว่าสิงหเดช
ตัวเราเองไม่ชื่อว่า ไม่ชื่อว่าสิงห์ดำ
เราเองชื่อว่าไอ้ด้วง
รับราชการ อยู่กับองค์สิงหบดี แห่งแคว้นเหมวัตนคร แต่พูดแล้ว มันช่างเจ็บใจยิ่งนัก เราสิงหเดช เป็นทหารรักขององค์สิงหบดี มานานไม่รู้กี่ปี แต่มีอยู่ครั้งหนึ่ง องค์สิงหบดี ให้เรายกกองทัพไปทัศนี จับเฉลยมาได้คนหนึ่ง มีชื่อว่าออกล้วงเดือน แต่ลองคิดดูสิ องค์สิงหบดีนั้น กลับให้ในออกล้วงเดือน มันดีกว่าเรา ทำให้เรานะ เจ็บแค้นใจยิ่งนัก แต่วันนี้ เราสิงหเดช ได้เวลาจะไปขึ้นเฝ้าองค์สิงหบดี ถ้าเช่นนั้นพวกมึงอย่ารอเลยรีบไปขึ้นเฝ้าองค์สิงหบดีจะดีกว่า ใครอย่าเหนียวหลังคอดังทางลัด คิดปฏิวัติ ชิงวัง บอกน้องพี่ วันนี้ต้องพัง ดวงจิตบาข้างเข้มข้น หัวใจสามยอมทำทุกสิ่ง พอหวังเป็นคิงจอมคน
การแสดงจากทีมงานลิเกโชเลชาติรัก ช่วงใดมีรำ เราจะรำให้ท่านได้ชมศิลปะทางด้านการแสดงลิเกสายอาชีพ ช่วงใดร้องเราจะมีร้องช่วงใด มีคำพูดเราจะมีวาทศิลป์ในการพูดการแสดง จากทางด้านทีมงานของลิเก โชคดีมีสุข เสนอในเรื่องเล่ลัดกลลวง จากนี้พบและสัมผัสกับศิลปินในทีมงาน น้องป๊อป และ ศิลปินในทีมงานอีกหลายท่านด้วยกันนะครับที่ พบไปไปท่านผู้ชมทางด้านหน้าเวทีนะครับ
ธิดาโสดมีราศี สิงหบดี บิดา หญิงสุขนะ สมปรารถนา หญิงเกิดมา ไม่หม่นมอง ที่ได้เหมวัดงามรู้ แต่ยังขาดคู่ ประคอง ตั้งแต่ฉันโต มาเป็นสาว ดูผิวก็ขาวเหมือนไข่ อายุสิบสี่ตรงนี้ก็ใหญ่หนูยังไม่มีลูกผัว นี่หนูจะอยู่ไปทำไม ให้ของฉันใหญ่เกินตัว
หญิงเองทรงนามว่าสร้อยสุวรรณ มีเสด็จพ่อนามว่าสิงหบดี และมีน้องสาวอยู่หนึ่งคนนามว่าจันสุดา แต่จันสุดาได้มีสามีแล้วนามว่าออกลำเดือน และวันนี้หญิงเองได้รับคำสั่งจากเสด็จพ่อให้นำหลานไปเชยชม นี่ก็ได้เวลาแล้วหญิงตั้งใจจะไปรับหลานดีกว่า
สร้อยสุวรรณ รับบทบาทโดยน้องป๊อปนะ และช่วงเวลาบันเทิง